สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกคนร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้พามาชมสินค้ามาใหม่นะคะ เป็นงานนี่เลยค่ะ ของชำร่วยงานบวชค่ะ รุ่นนี้เป็นจัดใส่กล่องเรียบร้อยผูกโบพร้อมแจกได้เลยนะคะ มีสองรุ่นนะคะเป็นแบบนาคเดี่ยวนะคะบรรจุใส่กล่องแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบนาคพร้อมอัฐบริขารเครื่องบวชนะคะ ก็ตัวอย่างที่เขาทำมาให้นะคะจะมีตาลปัตร ย่ามบาตรพระและก็ปิ่นโตนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็สามารถเลือกได้นะคะมีหลายแบบเลยค่ะทั้งมีสัปทนผ้าไตร ของใช้ต่างๆสำหรับเครื่องบวชนะคะที่ทำเป็นแบบมินิก็เลือกได้นะคะ ตามนี้เลยแบบนี้นะคะ และก็ที่สำคัญสั่งได้ตามสีวันเกิดนาคด้วยนะคะตัวอย่างเช่นสมมติเกิดสีสีแดงวันอาทิตย์นะคะสีเขียววันพุธค่ะ สินค้านี้ต้องใช้เวลาผลิตค่อนข้างนานนะคะฉะนั้นต้องสั่งล่วงหน้าเตรียมตัวเนิ่นๆนานนิดนึงนะคะท่านใดสนใจสินค้าก็ทักกันได้เลยนะคะของที่ร้านมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะคะลองดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะสะกดตามนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ส่วนราคาสินค้าจะสั่งซื้อหรือสอบถามก็ทักกันที่ไลน์ร้านนะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ สินค้านี้ส่งพัสดุไปรษณีย์ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดค่ะ ร้านสะพานบุญเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของที่ร้านนะคะถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ